มาฟังคำตอบกันนะครับว่าการเลือกชีวภัณฑ์เนี่ยควรใช้เวลาไหนดีนะครับ ก่อนที่จะไปฟังคำตอบนะ อยากให้ทุกคนนะครับพิมพ์คำตอบของตัวเองนะ ชอบใช้เวลาไหนก่อนนะครับ แล้วก็ช่วยกดหัวใจคอมเมนต์แล้วก็แชร์นะครับสำหรับคำตอบนี้จะเป็นของช่องคุณหนึ่งนะครับ ถ้าใครเชื่อนะฮะก็ปฏิบัติตามได้ แต่ถ้าใครไม่เชื่อนะครับ ก็สามารถเลื่อนผ่านหรือไม่ต้องทำตามก็ได้ คุณหนึ่งนะครับจะใช้ชีวภัณฑ์นะครับ จะบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับจะเจริญเติบโตได้ดีในช่วงที่อากาศชื้นและเย็นนะครับ การใช้เนี่ยตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงตีสี่นะครับ สามารถใช้ได้เวลาไหนก็ได้ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่สะดวกที่จะใช้อะขอให้ใช้ในช่วงแสงแดดอ่อนนะครับ เพราะว่าชีวภัณฑ์จะต้องมีเวลาการเจริญเติบโตนะครับ การใช้ตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับการใช้อันนี้อย่างเดียว มันจะมีประสิทธิภาพนะ ต้องมีปัจจัยอื่นๆนะครับ เป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สารอาหารที่ถูกต้องนะ ไม่ว่าเป็นการเติมปุ๋ยอินทรีย์นะครับ พรวนดินกำจัดวัชพืชนะฮะ รวมไปถึงการกำจัดใบกิ่งก้านที่เป็นอาการสาเหตุของโรคและศัตรูพืชนะครับ ทรงพุ่มรกทึบนะครับ ทำให้โปร่งนะฮะ แล้วก็ดูแลเรื่องโรคพืชเป็นประจำสม่ำเสมอ การเลือกชีวภัณฑ์นะครับ ในการป้องกันโรคพืชเนี่ยควรใช้เป็นประจำ อย่าหยุดใช้จนกว่าจะหยุดปลูก ฉีดพ่นเป็นประจำทุกสัปดาห์ เช่นเดียวกันกับศัตรูพืชครับ การใช้ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน อย่าหยุดใช้จนกว่าจะหยุดปลูก เป็นประจำทุกสัปดาห์ และสุดท้ายรดน้ำสม่ำเสมอ การใช้ตรงนี้นะครับ อยากให้เอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยใช้นะ แล้วถ้าใครนะครับ มีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาคุยกับคุณหนึ่งได้นะฮะ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดบันทึกเป็นรายการโปรดเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วมาติดตามคุณหนึ่งในโอกาสต่อไปนะครับ ตอนนี้ขอไปใช้ชีวภัณฑ์ในสวนของตัวเองก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ